สบายดี มาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่ง มื้อนี้สาวรุ่งพามาเบิ่งน้ำของ บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง บรรยากาศดีๆ ตอนเช้าเนาะ ลุงสิไปเวียกก็ได้มาถ่ายบรรยากาศดีๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อยสาวรุ่งแหน่เด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปพี่น้อง บรรยากาศดีๆ แม่น้ำของพี่น้อง หรือว่าแม่น้ำโขงเนาะ เบิ่งเขาเจ้ามาหาอยู่หากินเนาะ หาปลาพี่น้อง สิดเบ็ดแหน่ ใส่มองแหน่เนาะ เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหนทางไปเป็นคู แล้วก็ย่างไป บางคนก็ขี่มอไซค์ไป หรือว่า รถจักรไปล่ะพี่น้อง บรรยากาศดีๆ เขาเจ้ามาแต่หาปลาบ่พี่น้อง เบิ่งเฮือ ปลาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ช่วงนี้พี่น้อง ก็พอได้อยู่พี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด็กน้อยมาเล่นน้ำของ น้ำมันบก ทรายมันพ้นนะพี่น้อง ทรายพ้นน้ำบกเนาะ เบิ่งสองลำพุ้นพี่น้อง เฮือหาปลาสองลำ ใส่เขาเจ้าออกไปแต่เช้าแล้วพี่น้อง เขาเจ้าเข้ามาแล้ว หาอยู่หากินธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มีคนก็สิดเบ็ดหลาย น้ำก็บกหลาย คันได้ท่วมก็ท่วมหลาย น้ำบกหลาย เป็นขี้ทราย น้ำใสดีพี่น้อง น้ำบ่ขุ่น ອັນນີ້ເປັນເຮືອທະຫານລາດຕະເວນກາງຄືນເນາະ ຕຳຫຼວດນ້ຳບໍ ຫຼືທະຫານນ້ຳພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນ ອັນນັ້ນເປັນໂຕດູດຊາຍພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າໄວ້ດູດຊາຍ. ມື້ນີ້ເຂົາເຈົ້າພັກ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກມື້ນີ້. ນ້ຳໄຫຼພີ່ນ້ອງ ແຕ່ໄຫຼກໍບໍ່ແຮງ. ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າເອົາມໍໄຊໄປຈອດໄວ້ລຸ່ມ ເຈົ້າໄປໃສ່ເບັດ. ສາວລຸງຖ່າຍໃກ້ໆໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກເນາະ ຈອດລົດໄວ້. ອັນນີ້ເປັນທາງລົງນະພີ່ນ້ອງ. ສາວລຸງກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ມາຖ່າຍບັນຍາກາດດີໆ ແມ່ນ້ຳໂຂງ ຫຼືວ່າແມ່ນ້ຳຂອງ ໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງນຳກັນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າ ແດດກຳລັງອອກພີ່ນ້ອງ.
ສາວລຸງກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ກໍຂໍຂອບໃຈເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວນ້ອຍສາວລຸງ ບໍ່ຖິ້ມບໍ່ປະເນາະ ເພື່ອນໃໝ່ເພື່ອນເກົ່າ. ສາວລຸງກະມີຄລິບເຮັດແນວກິນແດ່ ມາຖ່າຍບັນຍາກາດດີໆໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ບັນຍາກາດສົດຊື່ນຕອນເຊົ້າ ແມ່ນ້ຳໂຂງບ້ານເຮົາເນາະ ສປປ ລາວ. ອັນນັ້ນຝັ່ງຈັງຫວັດໜອງຄາຍ ອຳເພີທ່າບໍ່. ທັກທາຍສະບາຍດີຕອນເຊົ້າເນາະ. ເອົາໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ ຂອບໃຈ ຂອບຄຸນຄ່ະ.